ปลาแซลมอนหนังกรอบนะครับกับสลัดพาสต้าง่ายๆนะครับเมนูนี้เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะฮะว่าหน้าตาดูโก้มากแต่ขั้นตอนไม่มีอะไรเลยครับอยู่ที่เทคนิคง่ายๆล้วนๆเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำแซลมอนก่อนครับเพราะว่าการที่เราจะให้เขาหนังกรอบเนี่ยครับเขาใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนานนะครับเทคนิคของเขาก็คือว่าไฟเบาที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วเราก็ใช้น้ำมันรำข้าวเนี่ยแหละครับใส่ให้เคลือบทั่วผิวของกระทะนะครับเราใส่ปลาแซลมอนลงไปได้เลยนะครับตั้งแต่ตอนนี้ฮะสาเหตุที่เราต้องใช้ไฟต่ำที่สุดเพราะเราอยากให้หนังกรอบแต่ไม่ไหม้นะครับนั่นคือเป็นสาเหตุของไฟต่ำครับเอาละครับเนื้อด้านบนนะฮะเราใส่เกลือและพริกไทยได้นะครับก็โรยอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ พริกไทยก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ปรับให้เป็น เกล็ดเล็กที่สุดสิ่งที่เราจะทำต่อได้นั่นก็คือเรื่องของตัวน้ำซอสส่วนประกอบที่สำคัญก็คือว่าเราจะมีขิงนะครับขิงเนี่ยเราจะใช้เป็นลักษณะของขิงขูดฝอยนะครับส่วนประกอบอื่นๆที่มีนะครับเราก็จะใช้น้ำตาลนะครับน้ำตาลเราใช้1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ใช้น้ำมะนาวครับมะนาวนี่เราใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะครับคนให้น้ำตาลเขาละลายดีก่อนนะครับส่วนต่อมานะครับอันนี้ฮะเป็น balsamic ก็มีรสเปรี้ยวเหมือนกันนะครับเป็นน้ำส้มสายชูแบบอิตาเลียนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหลักเราจะไม่ใช้เกลือนะครับแต่เราจะใช้โชยุครับถ้าเกิดสลัดของคนไทยเนี่ยตั้งแต่ยุค ก่อนๆเลยเนี่ยนะครับเราไม่เคยใส่น้ำมันนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นของฝรั่งอันนี้นะฮะเป็นกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นนิดๆนะครับเราใช้น้ำมันงาครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเท่านี้เองตัวนี้จะเป็นน้ำสลัดของพลนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบอื่นๆดีกว่านั่นก็คือส่วนของพวก ผักที่เราจะเอามาประกอบนะฮะ สำหรับหัวไชเท้าเนี่ยนะครับเราก็จะมาซอยเขาเป็นเส้นๆครับ มาดูปลาของเรานะฮะเห็นไหมครับว่าด้านข้างของเราเนี่ยครับเขาจะมีสีที่เป็นขาวๆขึ้นมานะครับเราจะไม่หงายเขาเลยนะครับปล่อยเขาไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับอันต่อมานะฮะเป็นแตงกวาญี่ปุ่นแตงกวาญี่ปุ่นเช่นเดียวกันครับเราก็อยากจะให้เขากรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แต่ผิวเขาเราไม่ใช้ไส้เขานะครับส่วนที่เหลือก็คือจะมีต้นหอมนะฮะต้นหอมก็แล้วแต่เลยนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉุนเกินไปไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนประกอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เหลือแค่คอยเจ้าปลาแซลมอนนะครับสำหรับพาสต้าที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะฮะถ้าเกิดเราดูเมนูเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นแบบเมนูร่วมสมัยนิดนึงนะครับมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นนะครับดังนั้นเส้นวันนี้ที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับผมพยายามจะล้อกับเส้นโซบะที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับแต่ผมใช้เป็นเส้นพาสต้านะครับพาสต้าที่ผมใช้เนี่ยเรียกว่า คาเพลลินีนะครับคาเพลลินีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเส้นที่ค่อนข้างเล็กทีเดียวเดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่าเล็กแค่ไหนนะครับดูจากเวลาที่เราใช้ในการลวกครับแค่4นาทีเท่านั้นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลวกแล้วนะครับ เกลือใส่ลงไปเล็กน้อยนะฮะ1 portion คนทานนะครับ70 กรัมที่สำคัญอย่าลืมจับเวลาครับ4นาทีนะฮะใส่เส้นลงไปเลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับพลก็จะเอาเส้นไปล้างน้ำเย็นเพื่อให้ ลดความร้อนด้วยนะครับข้อดีนะฮะถ้าเราจะสังเกตว่าเดี๋ยวพอผมต้องเอาไปล้างเนี่ยนะครับหูจับของเขาเป็นยางเนี่ยนะครับทำให้เวลาที่เราจะยกจับเราก็ไม่ร้อนมือด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหม้อใบนี้คนต้องเรียกว่าสามารถช่วยเราประหยัดพลังงานได้เหมือนกันเพราะว่าเขามีโครงสร้างถึง5ชั้นเขาสามารถกระจายความร้อนได้ดีนะครับคุณลองดูนะครับถ้าเกิดจะสังเกตปลาของพลพอความสุกของเขาขึ้นมาได้ประมาณนี้ครับ 70% นะฮะเดี๋ยวเราก็จะพลิกเขาเลยดีกว่านะครับ ที่เหลือนะฮะเราก็ใช้เวลาอีกไม่ถึง1นาทีนะครับเขาก็สุกดีแล้วครับอ่ะมาดูพาสต้าของผมได้แล้วเช่นกันนะครับ เราจะยกมานะฮะเปิดน้ำเย็นหน่อยนะครับ แล้วก็ล้างนะครับล้างจนเส้นเขาเย็นลงนะครับเส้นของเราพอเรียบร้อยแล้วนะครับสะเด็ดน้ำจนแห้งดีแล้วพลก็จะเอามาใส่รวมกับเจ้าน้ำสลัดเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะติดกันนะครับสาเหตุเพราะทำไมฮะเพราะในน้ำของเรามีน้ำมันงานะครับผมจะใส่ต้นหอมลงไปส่วนหนึ่งก่อน แล้วก็ จัดลงจานได้แล้วครับ ราดด้วยน้ำสลัดนิดหนึ่งนะครับ ผักของเรานะฮะ เรามาเคล้ากันรวมๆนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ปลาของเรานะฮะ สุกกำลังดีเลยหนังก็กรอบ เนี่ยปลาแซลมอนของเราก็ลงไปแล้วนะครับปลาแซลมอนหนังกรอบนะครับกับสลัดพาสต้าง่ายๆที่พลเอามาฝากวันนี้นะครับ